สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนครับมากินข้าวแลงนำกันเด้อตำบักหุ่งนะครับเนาะ ตำบักหุ่งต้มบักหอยครับเนาะ ผักแก้มข้าวเหนียวพร้อมนะครับ มาเด้อครับมากินด้วยกันนะครับก่อนจะกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องไทบ้าน 1992 Channel นะครับนี่เด้อพี่น้อง
ต้องใช้กระดาษต้องใช้กรรไกรที่มี
ตำบักหุ่งต้มหอยพี่น้อง แก้มผักหลายๆครับผม
หนูฟังนี้เรื่องนี้ โอ้ยมันติดกัน
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ทำนี้นะครับ พบกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ